ปัจจุบัน อุตสาหกรรมโลจิสติกส์ขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว ยิ่งอุตสาหกรรมอาหารขนาดใหญ่จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องรักษาความสดใหม่ของสินค้า จึงทำให้ธุรกิจห้องเย็นและรถห้องเย็นมีบทบาทสำคัญ อีกทั้งยังช่วยผลักดันเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ บริษัท MPC Cool จำกัดเป็นผู้นำด้านห้องเย็นและรถห้องเย็นรายใหญ่รายหนึ่งของประเทศ ที่ผลิตตู้และแอร์ภายใต้แบรนด์เดียวกันมานานกว่า 30 ปี เราให้บริการออกแบบ ประกอบ และติดตั้งห้องเย็นและรถห้องเย็น รถดัดแปลงทุกชนิด โดยบริษัทเกิดขึ้นจากอุตสาหกรรมเครื่องทำความเย็นในเรือประมง เมื่อปีพุทธศักราช 2538 ต่อมาได้ขยายงานรับซ่อมบำรุงเครื่องทำความเย็นสำหรับรถบรรทุกและรับดัดแปลงเครื่องเก่าให้มีสภาพใหม่ จากนั้นพัฒนาสู่สายการผลิตผลิตภัณฑ์เครื่องทำความเย็นและรถห้องเย็น เพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ ปัจจุบัน บริษัท MPC Cool จำกัด ดำเนินธุรกิจเป็นผู้ผลิตห้องเย็นและรถห้องเย็น รถดัดแปลงเพื่อการพาณิชย์รายใหญ่รายหนึ่งของประเทศแบบครบวงจร ด้วยปณิธานอันแน่วแน่ที่จะพัฒนาคุณภาพสินค้าและบริการอย่างไม่หยุดยั้งด้วยความจริงใจที่มีต่อลูกค้าและสังคม ภายใต้มาตรฐานคุณภาพสินค้า แบรนด์ MPC Cool โดยเราใส่ใจทุกขั้นตอนของกระบวนการผลิตเลือกใช้สารทำความเย็นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งมอบสินค้าที่มีคุณภาพให้แก่ลูกค้า เริ่มตั้งแต่ งานประกอบ งานสี งานติดตั้งระบบเครื่องทำความเย็น งานติดตั้งระบบไฟฟ้า โดยแบ่งประเภทสินค้า Product Line ได้ดังนี้ รถห้องเย็น Truck Refrigerator อาทิ รถกระบะ ปิกอัพ รถบรรทุก 4 ล้อ รถบรรทุก 6 ล้อ รถบรรทุก 10 ล้อ รถกระบะพื้นเรียบ รถแบบคอก รถตู้แห้ง รถดัดแปลงเพื่อการพาณิชย์อื่นๆ ห้องเย็น cool room และออฟฟิศเคลื่อนที่เป็นต้น จากประสบการณ์กว่า 30 ปีทำให้บริษัท MPC Cool ประสบความสำเร็จ เป็นที่ยอมรับในวงการอุตสาหกรรมห้องเย็นและรถห้องเย็น ในวันนี้เราเข้าใจความต้องการของลูกค้าได้เป็นอย่างดี โดยให้บริการแบบ One Stop Service คือให้คำปรึกษา สอบถามความต้องการของลูกค้า ออกแบบก่อนขึ้นงานจริง ทำการผลิต ประกอบ ติดตั้ง พร้อมทั้งศูนย์บริการหลังการขายทั่วประเทศ รับประกันสินค้าและบริการหลังการขาย 1 ปี เพื่อดูแลรักษาระบบเครื่องทำความเย็น ตลอดอายุการใช้งาน ตลอดระยะเวลากว่า 30 ปี เป็นการการันตีถึงคุณภาพและบริการของเราได้เป็นอย่างดี ด้วยความเชี่ยวชาญ และมุ่งเน้นนโยบาย ด้านเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย เสริมสร้างบุคลากร พัฒนาคุณภาพสินค้าให้ตรงตามความต้องการของลูกค้ามากที่สุด ด้วยเหตุนี้เราจึงมีศูนย์บริการหลังการขายทั่วประเทศ เพื่อบริการลูกค้าได้อย่างทั่วถึง เสมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน เพราะเรามุ่งหวังให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่า จะรับสินค้าที่ดี มีมาตรฐานและคุณภาพสูงอย่างแน่นอน เชื่อมั่นไปกับเรา บริษัท MPC Cool จำกัด